ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับอันนี้มีวัยรุ่น X-Max นะครับที่มาตั้งไกลนะฮะขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage ได้ดูแลนะครับก็ วันนี้มาซ่อมโช้คหน้านะครับด้วยอะไหล่แท้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเซ็ตน้ำมันของ Ohlins นะครับ รถทุกคันมีความสำคัญกับผมหมดมีความหมายหมดนะครับไม่ใช่ว่ารถคันราคาถูกๆผมจะทำงานลวกๆนะครับ โช้คหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อทุกชิ้นนะครับ การเปลี่ยนซีลนะฮะก็บังคับให้เรารื้ออยู่แล้วนะครับ ส่วนงานเซตเลเวล1นะครับก็ไม่ค่อยมีใครรื้อนะครับเพราะว่าพอรื้อออกมาเนี่ยซีลมันจะผิดรูปนะครับตีเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมโอกาสที่รั่วมันจะมีนะครับเมื่อเราไปถอดของลูกค้านะครับก็จะต้องมีความเสี่ยงนะครับก็กลายเป็นว่าเราจะต้องไปรับประกัน ซึ่งลักษณะนั้นนะร้านที่เซ็ตโช้คนะครับเกือบจะทั้งหมดนะครับในสยามประเทศนี้ก็ไม่มีใครอยากไปยุ่งอยากไปถอดเพราะว่าถอดปั๊บต้องมีความรับผิดชอบมีความเสี่ยงเกิดขึ้น นะครับ กินก็ไม่ได้กินยังต้องมารับผิดชอบ <laughs> มันตลกนะฮะเซ็ตน้ำมันแบบพันกว่าบาทต้องมาซ่อมซีลให้ลูกค้าอีกนะครับเดี๋ยวเราถอดระบบวาล์วออกมาหรือนะครับพามาดู ชิ้นส่วนภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นซีลนะครับจะเห็นว่ามันมีคราบสนิมอยู่ลักษณะนี้คือ เราจอดตากแดดตากฝนนะครับแล้วก็ น้ำมันเข้าไปข้างในได้นะครับมันขัง น้ำมันขังอยู่ข้างใน นะครับจนเกิดเป็นคราบสนิมขึ้น อย่างนี้ก็อาจจะเป็นต้นเหตุนะครับเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้มันรั่วนะฮะอันนี้ก็มีแต่ว่าไม่เยอะเท่า นะครับเนื่องจากว่าอายุการใช้งานของโช้คนะครับถ้าตัวดัตซีลมันเริ่มมีอาการที่แบบว่าอั้นน้ำมันอั้นน้ำไม่อยู่นะฮะมันก็จะทำให้น้ำซึมเข้าไปได้นะครับเวลาเปลี่ยนนะครับก็แนะนำเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ จริงๆแล้วอันนี้ก็ยังไม่แตกลายงานะครับ แต่ไม่แตกลายงาก็เปลี่ยนไปเลยครับมันจะได้จบนะครับไม่งั้นไม่ต้องรื้อนะครับ process ของการเปลี่ยนซีลมันไม่ใช่แบบว่า เอาซีลไปแล้วก็รัดเข้าไปในโช้คได้เลยมันต้องถอดนะฮะถอดออกมาจากแผงคอนะฮะ เราจะเปลี่ยนด้วยซีลแท้ของ Yamaha นะครับก็ คุณภาพก็ ดีนะครับดีกว่าไปซื้อซีลเทียบวงละ5 บาท10 บาทนะเหมือนยางรัดแกงเลยนะครับกลายเป็นว่า ราคาก็มั่วซั่วไปหมดนะความเป็นมาตรฐานไม่มี เวลาผมทำเนี่ยผมจะอ้างอิงจากอะไหล่ศูนย์นะครับอะไหล่ศูนย์เล่นของแท้นะครับ ในส่วนที่เราหาได้แล้วราคาไม่แพงเวอร์วังจนเกินไปนะครับในส่วนที่ พวกโช้คที่แบบรถยุโรปนะ Triumph BM Ducati อะไรพวกนี้ถ้าเราหาของที่ราคา ถูกได้แล้วก็คุณภาพดีนะครับใกล้เคียงหรือเทียบเท่าได้นะครับผมก็จะเอามาไว้บริการเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ เราอ้างอิงที่อะไหล่ศูนย์นะครับไม่งั้นมันจะไม่มีความเป็นมาตรฐานนะครับไม่งั้นก็จะกลายเป็น งานแบบยางมัดแกงอ่ะผมรับไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวเราประกอบโช้คนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบโช้ค การล้างโช้คเนี่ยก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ล้างนะมีเศษขี้ดินเศษฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันตันอยู่ข้างในระบบโฟลว์ของน้ำมันมันก็จะไม่ดีนะครับ เราก็จะเซตใหม่ด้วยน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับตัวนี้เราใส่ใจดูแลนะครับเราอย่าไปขี้เหนียวถ้าเราไปแบบว่าใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเหมือน คนอื่นๆน้องคนอื่นที่เขา มองเรื่องกำไรเป็นเรื่องใหญ่นะครับงานมันออกมามันก็จะไม่ได้เท่านี้นะครับไม่สามารถที่จะรันมาได้จนถึงแบบ8 ปี 10 ปีขนาดนี้อันนี้คือนับเฉพาะทำโช้คแบบจริงจังนะครับ ทำเล่นๆทำในกลุ่มทำมานานแล้วครับเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเปลี่ยนด้วยอะไหล่แท้นะครับคนที่ใช้ รถ ใหญ่ๆอยู่ผมก็เห็นบางคนเขาก็ประหยัดจังเลยนะครับผมตอบแชทมาเนี่ย BMW R 1200 นะครับ GS หรือ 1250 เนี่ย คุณขี่ ยนตกรรมระดับโลกนะเป็นรถ touring ที่ขายดีที่สุดนะครับ คุณประหยัดเรื่องการซ่อมบำรุงจังเลยนะครับผมเห็นหลังๆเนี่ยโอ้โห มีแต่รถเน่าๆนะครับวนเวียนอยู่ในตลาดมือสองนะครับน้ำมันเครื่องก็ใช้แบบเน่าๆนะครับราคาถูกสุดนะครับกองเทียบแชทมาถามราคาซ่อมโช้คหน้านะครับผมบอกราคาอะไหล่ศูนย์บาเซไปพูดแต่คำเดียวขอบคุณครับแล้วก็วางสายนะครับพวกคุณแบบว่าดูแลรถได้ขี้เหนียวมากนะครับใครซื้อต่อรถพวกนี้ มองตรงนะครับเตรียมเงินไว้สักแสนหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับไม่งั้นนะคุณจะรู้เลยว่าไอ้รถที่คุณได้มาคุณคิดว่าราคาถูกจริงๆเปล่ามันเป็นรถที่ แพงแพงแสนแพงเลยนะครับนอกจากว่ารถคันนั้นจะมีประวัติว่า ซ่อมจากช่างคนนั้นคนนี้ที่มีการใช้อะไหล่แท้และการดูแลที่ดีนะครับ ก็ เช็คประวัติดีๆนะครับไม่งั้นก็เอามาเนี่ยบอกเลยว่าซ่อมร้องไห้เลยแหละอะไหล่เก่านะครับเราก็มีให้ลูกค้าดูว่าเราเปลี่ยนจริงอะไรจริง นะครับไม่ใช่ว่า เอาอะไรเก่ายัดไส้วนเวียนย้อมแมวนะ น้ำมันเก่าก็ทิ้งไปเลยนะครับ เราก็ทำงานแบบนี้แหละนะครับเคลียร์นะครับ จะได้ไม่คลางแคงใจกันนะครับผมไม่ชอบนะครับเคยทำอยู่เคสหนึ่งนะผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขายังไง จริงๆผมไม่อยากใช้คำนี้นะ คือเด็กสมัยนี้หัวสมองมันคิดอะไรของมันอยู่นะครับมันเหมือนกับว่านึกจะพูดอะไรมันก็โพล่งออกมาเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นมารยาทที่ดีนะครับแต่โอเคแหละคุณเป็นลูกค้าคุณจ่ายตังค์คุณถามได้แต่ว่า ถ้าเป็นผมผมคงจะใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้นะจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนพูดเพราะพูดเก่งพูดฉลาดพูดอะไรนะ มีการมาถามว่าซีลโช้คที่ผมเอามาพี่ก็คงเปลี่ยนให้ผมแล้วเนาะแล้วแบบ แล้วทำไมกูต้องอมมึงด้วยของมันนิดเดียวนะราคา ราคามันแค่หลักร้อยแค่นั้นเอง นะครับ มันไม่ได้แพงนะ มันไม่ได้เป็นเพชรเม็ดละล้านนะที่ผมจะต้องแบบว่า กิเลสครอบงำ <laughs> นะครับ หรือว่าเป็นนักการเมืองชั่วๆนะที่ทำอะไรจะต้องมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ 20% 30% นะครับ โกงไปก็ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักบาทนะครับ ไม่ใช่นิสัยผม ไม่ใช่สันดานผมนะ ผมนิสันดานงั้นผมอาจจะรวยกว่านี้ก็แล้วก็ได้นะ แต่รวยแล้วคนสาปแช่งเราก็ไม่เอานะ ไปเอาโช้คไปประกอบใส่รถกันนะครับ ครับติดตั้งโช้คเข้าไปเรียบร้อยนะเราก็จะติดตั้งปั๊มเบรกนะก่อนติดตั้งปั๊มเบรกเราก็จะทาน้ำยากันคลายที่น็อตนะตั้งแต่รูปดาวนะ T50 นะครับ ตัวน็อตพวกนี้ผมแก้งาน ไขจนแบบว่า พังไปหลายตัวแล้วนะครับ พวกที่ชอบ over torque มาเนี่ยบอกเลยทำเครื่องมือช่างคนอื่นพังด้วยนะวุ่นวายมากนะน็อตแผงคอแล้วก็ balance เรียบร้อย แล้วก็ ไข torque เรียบร้อยนะครับครับเมื่อเราติดตั้งน็อตเข้าไปนะครับ ไขด้วยมือครบทุกจุดแล้วก็ทำการไข torque นะครับ ตรงนี้ประแจเป็นรูปดาวนะครับ T50 ก็ ต้องจับ2มือนะครับ ถ้าจับมือเดียวเดี๋ยวมันวืดนะครับวืดเสร็จทีนี้ผมต้องมาเสีย ลูกบล็อกอีกนะครับ ลูกบล็อกพวกนี้ผมไม่เคยซื้อเกรดราคาแบบถูกๆใช้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือโกเคนนะครับ ก็ made in Japan นะครับ ก่อนหน้านี้นี่เป็นแบบสีดำด้วยนะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะ พวกที่ทำแบบ over torque มานะครับ ผมต้องมานั่งแก้งานนะ ผมเสียตัวนี้คือใช้กับ power tool นะครับ เห็นปีกไหมฮะ ปีกมันล้มหมดเลยนะครับ เพราะว่าผม ไปไขเนี่ยปีกเนี่ยม้วนเป็นกงจักรเลยนะครับเนี่ยเสียทั้งสิ้นนะครับ พวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ พวกนี้ผมจะไม่ใช้ นะครับเก็บไว้ดูนะครับ เป็นที่ระลึกว่าเราไม่ควรไปสู้นะครับ ในงานที่ไม่ควรจะสู้นะครับ ก็เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ผมชอบไปสู้เพื่อลูกค้าเพื่อคนอื่นเนี่ยกลายเป็นว่าผมต้องมาเสียอย่างเนี้ยมันไม่คุ้มนะครับ ไข2ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มาไขน็อตบังโคลนนะครับ น็อตบังโคลนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นประแจขนาด 1/4 นะครับ ก็ใช้เป็นหกเหลี่ยมเล็กนะครับ
ก็พลิกกลับมาอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำกันเป็นเครือข่ายได้ขนาดนี้
ขยายความเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลที่ทางคุณหมอพรทิพย์พูดถึงนะคะสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งก็เป็นหลังจากนั้นก็มีการชันสูตรอีกรอบหนึ่งกลายเป็นแล้ว2รอบด้วยกัน
น็อตเซนเซอร์
ขณะเดียวกัน
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้คหน้าอะไหล่แท้ยามาฮ่านะเดี๋ยวเราไปทำน้ำมันเบรกกันต่อนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ใช้เป็น Dot4 นะครับ ก็ เปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันให้ใสนะครับ จนกว่าจะใสแล้วค่อยปิดนะครับ จากนั้นก็ทำการฉีดน้ำล้างนะครับ น้ำมันเบรกโดนชุดสีรถโดนอะไรพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ เอาน้ำราดเลยนะครับ อย่าถูนะครับ เอาน้ำราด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 เยอะๆฮะฉีดฉีดฉีดน้ำนะครับ
และปกติ
พอมันไม่มีคราบแล้วค่อยล้างด้วยแชมพูนะครับ นี่ครับคือน้ำมันเบรกที่ใช้ไปนานๆนะสีมันจะคล้ำนะครับเพราะว่า มันโดนความชื้นนะครับ แล้วก็ที่มันยุบลงเนี่ยมันไม่ได้รั่วหรือมันไม่ได้หายไปไหนนะฮะมันเป็นการแทนที่เป็นกฎของการแทนที่ ถ้าผ้าเบรกมันบางน้ำมันเบรกก็จะยุบตัวนะครับต่ำลงนะครับก็ดูที่ตาแมวได้ว่า มัน ยุบตัวลงก็คือผ้าเบรกเราบางนะครับ ส่วน ทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพในการเบรกมันจะ ลดน้อยลงนะครับการทนความร้อนก็จะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นน้ำส้มเลยนะครับสีมันจะเป็นน้ำส้มนะครับเนื่องจากว่าความชื้นเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วถ้าต่อจากนั้นหลังต่อจากนั้นก็อาจจะ ปั๊ม ABS นะอาจจะเสียนะครับ อย่างรถผมเนี่ยปั๊ม ABS เสียนะมอเตอร์ไซค์เสียไป2คันนะเนื่องจากว่าเป็นรถเก่านะครับ หลายมือนะรถตู้นี่โอ้โหต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับ เพราะว่าเจ้าของ เก่านะใช้แบบตามเวรตามกรรมนะคือไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเบรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกเดี๋ยวเราดูดทิ้งก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ไล่ลงไปถึง ปั๊มล่างเลยนะครับอันนี้ยาวนะครับเพราะว่าสกูตเตอร์นะครับ เบรกหลังอยู่ด้านซ้ายนะยาวมากนะฮะเปลืองน้ำมันเบรกพอสมควรนะครับ สีจะ ค้ำๆเลยนะครับเดี๋ยวเราล้างทั้งระบบ ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบหน้าหลังนะครับด้วยน้ำมันเบรคDot4 นะครับที่ร้านเราก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะLiquid Moly นะครับใช้กันในรถแข่งรถซิ่งนะครับ โมโตเล็กนะครับ เมมโบนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่ ขายดีเป็น เบอร์ต้นๆของวงการนะครับเป็นยี่ห้อที่น่าเชื่อถือนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับนอกจากงานโชคแล้วก็มีงาน maintenance เบื้องต้นพวกนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ